อ๋อยรู้สึกสดชื่นจังเลยค่ะ อ้ายมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อท่านผู้ชมที่ชมรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เราพาท่านผู้ชมมาในอีกบรรยากาศหนึ่งนั่นก็คือที่อ่าร้านอาหาร The Patio Bistro นั่นเองนะคะ ที่ The Ozone Resort ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของการ รีไซเคิลขยะที่ใช้แล้วนั่นเองนะคะ ขยะมีประโยชน์อะไรสามารถที่จะแลก เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะให้มาเป็นเงินเข้ากระเป๋าท่านผู้ชมได้อย่างไรนะคะในวันนี้ห้ามพลาดในช่วงของเอ่อขยะรีไซเคิลค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับรายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวของเทศบาลเมืองชุมพรครับทั้งผลการดำเนินงานตามนโยบายของคณะผู้บริหารรวมไปจนถึงเรื่องราวร้องทุกข์ที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาและนำไปสู่การปฏิบัตินำไปสู่การบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับวันนี้เราสัญจรมาที่โรงแรมดีโอโซนรีสอร์ทครับนั่งแบบบรรยากาศสบายๆภายในร้านอาหาร The Patio Bistro ครับอีกสักครู่เราจะเล่าสู่กันฟังว่าบรรยากาศที่นี่มีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างผมมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการหลายท่านด้วยกันครับท่านแรกก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านไพสิฐ ลิมสถายุรัตน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับก็เป็นข้าราชการของเทศบาลเมืองชุมพรนะครับคุณศิระวีระวงศ์ครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขเทศบาลเมืองชุมพรสวัสดีครับ และที่สำคัญครับวันนี้เรามีสาวสวยมาร่วมรายการเราด้วยนะครับขอเกริ่นเพียงย่อๆก่อนขออนุญาตเรียกว่าน้องชมพู่ก่อนก็แล้วกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของโครงการคัดแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองชุมพรต้องไปที่ท่านรองก่อนเลยครับความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ คือก่อนที่จะมาเข้าถึงโครงการนี้นะฮะ ก็ต้องพูดย้อนหลังไปถึงว่า ปัญหาเรื่องของขยะนี่เป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ของเทศบาลเมืองชุมพร สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้นะเราก็มีปัญหาได้ได้รับแจ้งจากประชาชนทั่วไปว่า รถขยะ ที่เก็บ น้ำเสีย
ครับ
เรี่ยราดตามถนน
ครับ
นะครับส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็ เก็บไม่ค่อยทั่วถึงนะครับเมื่อท่านนายกศรีชัยท่านเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีนะ ท่านก็ได้ดำเนินการซื้อรถขยะขึ้นมาหกคัน เพื่อเปลี่ยนรถชุดเก่า
คันคันใหม่ที่เป็นสีเขียวหกคัน
หกคันครับ
ครับ
นะเพื่อเปลี่ยนรถชุดเก่าออกไปนะรถชุดเก่าเองก็ค่อนข้างจะเก่าอายุก็ มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนชุดใหม่เข้ามา ทีนี้ปัญหาก็ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรื่องรถขยะอย่างเดียวปัญหาต้องมองย้อนกลับไปว่าที่ทิ้งขยะของเทศบาลเมืองชุมพรที่
ครับ
เขากล้วย
อืม
ซึ่งมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยไร่เศษ
เป็นแบบฝังกลบ
แบบฝังกลบครับนะฮะ
ครับ
สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ ขยะทั้งหมดถูกทับถมรวมๆกันแล้วก็หลายแสนตัน
ครับ
นะครับประมาณสัก หกเจ็ด แสนตันที่อยู่ในบ่อขยะ
ครับ
นะครับวันเวลา ก็ใกล้จะเต็มเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหลือเวลาอีกประมาณสัก
ครับ
สามถึงห้า ปีก็คาดว่าบ่อขยะก็น่าจะเต็ม
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นปัญหาใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องขยะเนี่ย
คือบ่อขยะที่เขากล้วยไม่ใช่ทิ้งเฉพาะของเทศบาลเมืองอย่างเดียว
ทิ้งทิ้งหลายแห่งครับมีอบต.มีเทศบาลตำบล
ครับ ครับ
นะอีกยี่สิบหกแห่ง
ครับ
นะมามามาทิ้งที่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็มีพวกบริษัทเอกชน
ครับ ครับ
นะแล้วก็ ร้านค้าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลก็
ครับ
ที่รถเทศบาลไปเก็บไปทิ้ง
ครับ
วันหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัน
โอ้โหเยอะมากแปดสิบถึงถึงหนึ่งร้อยตัน
ทุกวัน ทุกวัน ครับทุกวันเลยนะฮะที่เราไปทิ้ง
ครับ
ก็ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเทศบาลทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะก็ขยะล้นเมือง
ครับ
เป็นสิ่งที่ในอนาคตนี่นะทุกๆท่านก็ต้องหาทางที่ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องของขยะ ว่าจะทำยังไงดีให้ขยะนี้ลดน้อยลงให้ได้
ครับ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาเนี่ยของโครงการที่จะพูดถึงในวันนี้
โอ้ท่านท่านเล่าให้ฟังเนี่ยผมนึกภาพตามเห็นต้นตอของปัญหาเลยว่าคือวันหนึ่งเนี่ยขยะของเราล้นเมือง การเอาไปฝังกลบเนี่ยก็คือยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีที่อยู่ร้อยกว่าไร่
ครับ
นะครับในอนาคต ถ้าบ่อขยะเต็มในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าถามบอกว่าเราต้องไปซื้อที่อีกร้อยไร่ไหมครับ
ครับ
แล้วชุมชนที่อยู่ในบริเวณบ่อขยะเนี่ยเขาจะมีความพึงพอใจในขนาดขนาด มากขนาดไหน
อืมครับ
นะในการที่ว่าเราจะเอ่อเอาขยะไปทิ้งตรงนั้น
อืม
นะซึ่งก็เป็นการสร้างมลภาวะ ที่บริเวณที่เราไปทิ้งขยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำยังไงยืดอายุของบ่อขยะให้ยาวขึ้น
อืม
ก็คือลดขยะให้น้อยลง
ครับ
ทีนี้ประชากรเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ เรื่องการลดขยะก็จะต้องมีวิธีการว่าทำยังไงจะคัดแยกขยะ
อืม
นะครับ ขยะดีก็ไปเปลี่ยนเป็นเงิน
ครับ
ขยะที่
อ๋อสร้างสร้างมูลค่าเพิ่มของขยะเนี่ยให้กลายเป็นเงินเป็นทอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับขยะเราก็ไปเปลี่ยนเป็นเงินได้นะ
ครับ
ขยะที่อย่างเช่นของสดนะ เราก็ไปทำปุ๋ยได้
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหมฮะ ยังมีขยะอีกหลายๆตัวซึ่งไปปรับปรุงแปลงสภาพของมันนี่นะให้เป็นมูลค่าได้
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางพิธีกรที่ทางทางวิทยากรที่เขามาจากพิษณุโลกเนี่ยเป็นคนแนะนำ
อืม ถ้าผมผมยังสงสัยอยู่ว่าน้องชมพู่มาทำไม นี่นี่คือคำตอบเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวสักครู่เราจะทราบรายละเอียดกัน
ถูกต้องครับ ซึ่งซึ่งอันนี้นี่นะทางวงวานิชนี่นะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าทำขยะจนรวย
อ๋อ ผมเคยเคยเห็นออกสื่ออยู่ครับ ครับ
นะครับ เปลี่ยนขยะเป็นทองคำ
ครับ
นะครับ ของอย่างนี้มันมีเกลื่อนอยู่เต็มถนนเกลื่อนอยู่ในบ้านเรา
ครับ
เรามีปัญญาไปเอาของอันนั้นมาเปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนเป็นทอง
ครับ
เข้ามาในกระเป๋าเราหรือไม่
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางท่านนายกศรีชัยเองคณะผู้บริหารเองก็เล็งเห็นว่านะถ้าเราสามารถนำวิทยากรมาเพื่อมาอธิบายมาชี้แจงให้กับชุมชนให้กับชาวบ้านเขาเข้าใจ
ครับ
ว่าวิธีการนี้ลดขยะทำไง
ครับ
นะวิธีการเปลี่ยนขยะให้เป็นมูลค่าเพิ่มให้เป็นยังไงนะครับเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยจะทำไง
ครับ ครับ
นะคือพูดง่ายว่าทุกอย่างเป็นมูลค่าเพิ่มหมด
ครับ
แล้วขยะส่วนที่เหลือให้น้อยที่สุด
ครับ
เพื่อยืดยืดอายุบ่อขยะ
ครับ
ให้ขยะมันย่อยสลายไปตามวันเวลาของมัน
ครับ
ซึ่งก็จะมีอยู่ร้อยกว่าไร่ก็จะพอเพียงที่จะรองรับในจังหวัดชุมพรทางภาคทางจังหวัดชุมพรตอนบน
ครับ
นะซึ่งก็ประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอท่าแซะแล้วก็มีอีกหลายหลายหลายอบตก็นำมาทิ้งรวมกัน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ผมก็คิดว่าเรื่องจะซื้อที่ดินซื้ออะไรต่างๆมาขยายบ่อขยะนี่มันคงเป็นสิ่งที่ยากมาก
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้นี่นะ
คือถ้าเราซื้อเรื่อยๆก็เป็นการแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบฮะท่านดูทีฮะดูทีวีดูอะไรท่านก็จะเห็นว่าบ่อขยะไฟไหม้บ้าง
ครับ
บ่อขยะล้นเมืองบ้างนะส่งกลิ่นเหม็นบ้างเจ้าของพื้นที่ในบริเวณบ่อขยะเองก็รังเกียจ
ครับ ครับ
ไม่อยากให้เราเอาขยะไปทิ้งที่บริเวณนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ฮะในในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราก็มีหน้าที่ว่าทำยังไงเอาขยะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมาแปลงสภาพ
ครับ
เปลี่ยนมาไปให้มีมูลค่าเพิ่มลดปริมาณให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
ครับ
นะครับเพราะถ้าเราลดเท่ากับเราลดขยะลงมาลดขยะที่ขนไปนี่นะก็ลดจำนวนลงด้วย
ครับ ครับ
นะฮะแรงงานต่างๆที่ใช้ก็ลดลงด้วยแต่ชาวบ้านจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านนายกเองนะท่านก็ได้ให้นโยบายที่ชัดเจนมาบอกว่าอยากจะให้ทางบริษัทซึ่งเป็นบริษัทที่ มีชื่อเสียงระดับโลกเดี๋ยวนี้นะฮะไปไปไปทั่วโลกไปถึงอเมริกา
ครับ คือประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการขยะมาแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
นะฮะท่านก็ประสบความสำเร็จเรื่องนี้มานะเอาให้ท่านมาท่านก็ส่งวิทยากรมามาอธิบาย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วพวกเราถ้าสามารถนำนำข้อแนะนำต่างๆตรงนี้นี่นะไปปฏิบัตินี่นะก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับกับบ้านเรือนกับองค์กรกับประเทศชาติ
ครับ ครับ
ของเรา
คือแสดงว่าเทศบาลจะเปิดเวทีให้
ถูกต้องครับ
มีผู้เชี่ยวชาญมาเป็นวิทยากร แล้วเราก็จะนำพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนั่นแหละมาเป็นผู้รับฟังมาผู้รับความรู้ใช่ไหมครับ
คือคือกลุ่มที่เราจะเรียนเชิญมาอบรมเนี่ยนะโครงการเราจะเริ่มวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบางท่านผู้ชมเนี่ยที่อยู่ตามบ้านอาจจะได้เห็นวิดีโอนี้นี่นะเมื่อเวลาเลยวันที่สิบเจ็ดไปแล้วแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่ของเราก็คือว่าเราได้ให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลโรงเรียนนะครับชุมชนส่งตัวแทนต่างๆมานะมารับฟังถึงวิธีการที่จะแก้ปัญหาต่างๆตรงนี้
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ที่ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้นะก็จะเหมือนกับเป็นวิทยากรเหมือนกับคุณชมพู่นะฮะที่จะมาช่วย
อืม ครับ ครับ
นะทำให้ถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆสู่ชุมชนได้ซึ่งเรื่องนี้ในอนาคตเนี่ยเทศบาลอาจจะทำว่าค่าขยะที่ท่านจ่ายให้ตามจ่ายจ่ายค่าขยะประจำเดือนให้กับเทศบาลถ้าท่านร่วมโครงการท่านก็อาจจะจ่ายน้อยลง
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าท่านรวบรวมขยะแล้วท่านเอาขยะมาซึ่งเทศบาลอาจจะให้ชุมชนเนี่ยมาเป็นคนบริหารจัดการ
ครับ
นะเอาขยะนั้นมาเปลี่ยนสภาพเป็นเงิน
ครับ
มาแลกเป็นของ
ครับ
นะก็ย้อนกลับไปสู่ทุกๆท่านอีกที่เป็นเจ้าของในเทศบาลเมืองชุมพร
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันนะ
ครับ ก็คือนอกจากสามารถจัดการขยะได้ เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะอันนี้นี่เดี๋ยวผมอยากจะให้ทางคุณศิระนะฮะ
ครับ
ซึ่งท่าน
รับผิดชอบเรื่องนี้
เป็น รับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
ซึ่งก็จะมีข้อมูลชี้แจงชัดเจนเลยว่าขยะมันมากขนาดไหนเหรอทำไม
ครับ
เทศบาลเมืองชุมพรถึงได้เป็นห่วงเป็นใยขนาดนี้
ครับ
และเดี๋ยวสักครู่คุณชมพู่ก็จะมาพูดให้ฟังว่าทำไมขวดพลาสติกที่เราเรียกกันนี่นะ
อา ครับ
หรือวัสดุอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เรามาใส่ใส่อาหาร
ครับ ครับ
บางอย่างก็อันตรายบางอย่างย่อยสลายไม่ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ
พอพูดคุยกับท่านรองผมก็นึกแล้วก็มองเห็นภาพเหมือนกัน มาที่คุณศิระบ้างครับ ซึ่งท่านรองบอกแล้วว่าเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ช่วยเติมเต็มแล้วก็ต่อยอดจากท่านท่านรองนิดหนึ่งครับ
ขอเกริ่นก่อนว่าตั้งแต่บ่อขยะของเทศบาลเมืองเนี่ยที่เริ่มมีเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สอง ปีสี่สี่
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นระยะที่หนึ่ง
ครับ
นะครับส่วนในระยะที่สองเนี่ยมามีเอาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับปีห้าสอง
ซึ่งได้สร้างเสร็จเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่าเทศบาลคิดไหมว่าเราต้องการให้ศูนย์กำจัดขยะของเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
สามารถที่จะรองรับขยะได้ประมาณสิบปี
อืมอืม
นะครับแต่พอมาณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันระยะเวลาไม่ใช่ซึ่งณอนาคต ด้วยการเติบโตของเมืองการขยายของเมืองผู้คนมากขึ้น
ครับ
มีประชากรแฝงมากขึ้น
ครับ
ก็จะเข้ามาพอขยายมากขึ้นเนี่ยโดยอัตราการเพิ่มของขยะเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีคือมีแสดงว่าขยะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่เมืองยังขยายขยะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยประชาชนณปัจจุบันเนี่ยถามว่ามองตรงไหน
อืม ครับ
มองว่าขยะเนี่ย คนที่จะต้องจัดการเนี่ย ก็คือเป็นหน่วยงานราชการเป็นท้องถิ่น
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วถามว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะจัดการขยะได้ด้วยตนเองโดยที่อยู่ที่บ้าน
ครับ ทุกคนต้องช่วยกัน
ทุกคนต้องช่วยกันครับถ้าไม่ช่วยกันนะตรงนี้เนี่ยพอถามว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเกิดว่าเทศบาลไม่มีที่รองรับขยะจะทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้ผม
พูดพูดถึงว่าถ้าเทศบาลไม่มีที่ จัดการขยะปัญหาที่ย้อนกลับไปก็เป็นปัญหาของทุกคนด้วย
ก็ ครับก็จะย้อนกลับไปสู่ประชาชนคือคนที่บ้านคนที่บ้านเองย้อนกลับไปทุกคน
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งว่าข้าราชการเองก็ต้องย้อนกลับไปย้อนกลับไปต้องต้องกลับไปดูว่าจะแก้ปัญหายังไง
ครับ ครับ ครับ
จริงอยู่ว่าอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีอื่น
ครับ
เข้ามาบริหารจัดการนะตรงนี้แต่ถามว่าเทคโนโลยีนั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่
ครับ ครับ
ยังไม่มีใครทราบยังไม่มีใครรู้
ครับ
นะครับก็เลยที่ดีที่สุดนะตอนนี้ไม่ว่าจาก ข้อมูลจากแนวคิดไหนหรือว่าจากเอกสารใดๆที่เป็นการทำการวิจัยมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดีที่สุดก็คือการคัดแยกขยะการจัดการขยะจาก ต้นทางก็คือตัวประชาชนเอง
ครับ
นั่นนะครับ ในส่วนของศักยภาพของการเก็บขน
ครับ
ในเขตเทศบาลเมืองณตอนนี้นะครับ แบ่งเป็นเจ็ดเขต
ครับ
การจัดเก็บขนนะครับ
ครับ
ส่วนการเก็บขนจริงๆมันมีทั้งหมดเก้าสาย
ครับ
ในการเก็บขนนะครับ
เจ็ดเขตเก้าสาย
เจ็ดเขตเก้าสาย
ครับ
อีกสองสายที่เพิ่มออกมาจะเป็นช่วงระยะเวลากลางวันที่เก็บขยะตกค้างนะครับแล้วก็มีขยะช่วงกลางคืน
อืม ครับ ครับ
ครับก็ช่วงตอนเย็นนะครับเก็บขยะตกค้างเหมือนกันแล้วก็จะมีในลักษณะถ้าวันธรรมดาวันธรรมดาก็จะมีพวกขยะที่เป็นเศษวัสดุ
ครับ
ใบไม้เอ่ยกิ่งไม้เอ่ยส่วนใหญ่ประชาชนจะ ไม่จะไม่ทิ้งข้างถังจะไปทิ้งลงในถังขยะซึ่งพอทิ้งในถังขยะเนี่ย
ครับ ครับ
รถขยะไม่สามารถที่จะ เอานำขยะส่วนนั้นไปได้
ครับ
นั่นนะครับ
อืมฟังแล้วก็ทราบปัญหานะครับว่า คือมีปัญหาอะไรบ้างสรุปง่ายๆคือปัญหาขยะล้นเมืองเมื่อสักครู่ท่านรองก็บอกแล้วว่ามันมี
ครับ
ทางแก้ที่จะแก้ปัญหาเรื่องขยะล้นเมืองแล้วก็ทำให้ขยะเป็นสินทรัพย์ทำให้ขยะเป็นเงินซึ่งมีช่องทางสักสักครู่ในช่วงที่สองเราจะได้พูดคุยกัน